เรื่องของเรื่องคือวันนี้เป็นวันอัปเดตค่ะของเกมไอเดน
ในที่สุดก็ถึงตาของน้องเกรซ อ้าวไม่ได้มาเล่นน้องเกรซหรอคะ
วันที่เราคาดหวังว่ายายจะได้ลงแปดสองแต่คือมันมันลงไม่ได้ยายลงแปดสองไม่ได
โอ้ยแปดสองเด็กมันเยอะเกินไปเดี๋ยวขนมยาย้ หมด
โอ้ทำยังไงล่ะทีนี่เอาคุณย่าไปแทนก่อนละกันแต่ใช่ค่ะแล้วก็กดเล่นคุณย่าไปอีกสองตาแต่วันนี้คุณย่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่อ่ะตาแรกนะคะปิงเหลืองแบบเหลืองมากช่วงประมาณห้านาทีแรกเราไล่ไข่ไม่ได้เลยอ่ะถึงมันจะจบสวยก็เถอะเพราะเพื่อนเราเก่งนะคะแล้วท้ายเกมปิงก็กลับมาดีขึ้นด้วยจะว่าไปช่วงนี้คลิปย่าก็เยอะแล้วนะบางทีบาปกรรมของการให้คนแก่ฝืนทำงานหนักมันอาจจะมาในรูปแบบของปิงก็ได้นะตาที่สองค่ะรอบนี้ปิงดีขึ้นเราก็เตรียมจะพาคุณย่าไปฉายแสงสรุปน้องเกรซกินเรียบคือน้องเกรซเขาได้ไวอ่ะแล้วเขาก็ได้ห้อง
ลำบากย่าอีกแล้ว เดินช้าหน่อยนะหลานมีคนเอาหมากฝรั่งมาป้ายรองเท้าย่า
V ด้วยแล้วน้องเกรซบวกห้อง V เท่ากับไม่ต้องสืบแล้วเราก็จับเซอร์มาแขวนแถวนั้น
อย่าสวยไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้อง
พอดีไงแล้วก็นั่นแหละค่ะ สถานการณ์หลังจากนั้นก็เซอร์มันก็ค่อยๆมาแถวห้อง V เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วน้องเกรซก็กินเรียบหมดเลยเขาตีเทอร์เลอร์ได้ สามสี่ รอบอะแล้วส่วนมากเขาก็ล้มอยู่หน้าเก้าอี้กันหมดอะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วเกมก็จบไปแบบงงๆดุจัดเราก็เลยมานึกได้ว่าอ๋อแทนที่ฉันจะไปเล่นตัวใหม่ฉันกลับมาหาน้องเกรซดีกว่า <laughs> และนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของคลิปนี้น้องเกรซนางเอกจำเป็นพูดเล่นครับพูดเล่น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 เฉยๆ
แหมนางเอกจำเป็นเหรอคะไม่ใช่ว่านางเอกตลอดไปหรอ
กลับมาเล่นน้องเกรซทั้งทีหยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้เลยอุ้ยแต่ตานี้โชคดีนะคะตานี้ปิงสวยปกติหลังอัปเดตเนี่ยปิงมันจะแบบว่า <laughs> นั่นแหละค่ะอย่างที่เห็นไปถ้าเป็นวันแรกที่อัปเดตเนี่ยปิงจะเหลืองสลับกับเขียวแต่ถ้าเป็นวันที่สองหรือสามเนี่ยปิงจะแดงแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่มันเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคะนอกจากวันแรกเนี่ยวันที่เหลือหรือสัปดาห์ที่เหลือต่อจากนั้นน่ะคือมันแทบจะเดินไม่ได้เลยอ่ะเพราะงั้นก็เลยต้องรีบมาอัดนะคะเพราะว่าหลังจากนี้อาจจะเข้ามาอัดไม่ได้แล้วนั่นแหละค่ะสิ่งที่ต้องแบกรับในฐานะผู้เล่นไอเดนที่ใช้เน็ตค่ายแดงความทรมานหลังอัปเดตใหม่ตลอดไปแล้วก็โดนพับไม้ใส่ตามระเบียบปกติเจอแบบเมื่อกี้เราต้องปาหอกไปข้างหลังแล้วก็อ้อมไปทางประตูปะไม่ใช่ปาหอกไปทางประตูโอ้โหไปหมดแล้วสมองสมองไม่ได้เล่นน้องเกรซนานแล้วตรงนี้ก็ดันมีหน้าต่างอีกอ๋อเราจำได้มันมี คิว แอนด์ เอ อันนึงที่ทีมงานบอกว่าเขาจะบัฟให้น้องเกรซหลังปาหอกเขาข้ามหน้าต่างได้สักทีอะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะตอนนี้ลืมไปแล้วมั้งมีคนมานะคะครูออมารับเด็กแน่เลยไม่ชอบไล่เด็กคนแรกเพราะอย่างนี้นี่แหละมันจะมีคนมาเป็นรถรับส่งเด็กเนี่ยขึ้นไหมเด็กไอเด็กหืมขึ้นช้านะเราอะเท่านี้ไอเด็กมันก็จะติด cooldown แล้วมันก็จะไปขี่คอใครไม่ได้อีกเสร็จฉันแน่ข้ามไหมข้ามได้นะไม่ว่ากันได้แล้วหนึ่งคนครูออยังอยู่แถวนี้ไหมหูยังขึ้นอยู่เลยอะเห็นแล้วนะคะ ไม่เก็บทั้งรอยเท้าแถมยังยืนให้เห็นตรงๆอ้าวคาวบอยแจ็คก็อยู่ด้วยนี่นะนาอีฟก็อยู่แถวนี้ด้วยเหรอทุกคนเป็นอะไรกันเนี่ยไม่มีอย่างอื่นให้ทำกันแล้วใช่ไหมมันรุมอะไรกันกับสาวน้อยเนี่ยแล้วคาวบอยแจ็คคนนี้ก็เป็นคาวบอยแจ็คที่จริงใจหรือเปล่าเอ้าเขาฮุกโดนจริงแล้วระวังไม่ทันไงคนที่เว้าเมื่อกี้คือลูก้า <laughs> อย่าคิดว่าฉันจะไม่เห็นเอาจริงๆก็ไม่เห็นตัวนางแหละจนกระทั่งนางช็อตไฟฟ้าเมื่อกี้แล้วพี่คาร์บอยครับพี่เอาไอเด็กไปแอบตรงนั้นไม่ได้นะครับผมมี perk กวางครับผมรู้หมดว่าคุณเอาคนล้มไปทางไหนถ้าพี่ยอมส่งตัวไอเด็กมาแต่โดยดีพี่จะไม่ต้องเสียสักน้ำไม่เชื่อลบหลู่ได้นะอยากให้ลบหลู่เรียบร้อยสองเพใหม่ปะล่ะใหม่ปะล่ะถ้าพี่อยากโดนอีกสักน้ำก็จัดให้ได้นะด้วยความยินดีไปไอเด็กห้องวีไหมเราจะหลุดแล้วป่ะคนนี้ยังไม่ได้พังไม้ด้วยแย่ละอุ้ยพี่กวางขอบคุณครับโอ้ฉีมาพอดีเลยสักแผลได้ไหมเนี่ย
นี่คือจอมยุทธเด้ มือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
ไม่ได้มันจะไม่ได้เสียดายจังบนน้ำบทบนน้ำยังไงนะลืมขอทำตัวให้มันชินก่อนอืมโอเคล้มอีกรอบละแบบนี้ดีกว่าให้หลุดเองเยอะเลยถ้าให้เลือกระหว่างแอนิเมชัน
ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
stun ตอนเซอร์หลุดกับโดนฉี่กระแทกไม้เราเลือกโดนฉี่กระแทกไม้ดีกว่ามันยังพอมีโอกาสล้อมน้ำเขาแทนได้ไงแล้วแอนิเมชันมันก็ไวกว่าด้วยสักรอบไหมสักรอบไหมที่โล่งแล้วนะฉันไม่กลัวหล่อนแล้วสกัมบอเออเพิ่งจับเซอร์นั่งตัวแรกได้ช่างมันยังไงก็มีเซอร์วิ่งมาเสียเวลาปั่นกันหลายตัวอยู่ไปโซนเครื่องดีกว่าหรือไม่ก็ไปเอาฉี่ต่อไม้ตรงนี้อีกแล้วไม่ชอบไม้ตรงนี้เลยพังๆไปแล้วกันข้างในมีลูก้าอีกคนนึงนะไปไล่ที่ดีกว่าอาจจะไม่ได้แต่ว่าแค่ไล่ที่ก็ได้แหละลูก้าจ๋าขอแผลสักแผลหนึ่งได้ไหมนิดเดียวลูกทีเดียวไม่เจ็บเลยทีเดียวเชื่อเชื่อไหมเชื่อไหมอุ้ยครูออคนนี้ตีแผลเดียวล้มนี่ใช่ไหมเราขอคนนี้ก็ได้อะทีเดียวทีเดียวไม่ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วไปคิดตัวแล้วนะยังไงเอ้า <laughs> นางมีปืนอีกกระบอกนึงเหรอนางได้ปืนมาจากไหนอะ <laughs> ซื้อมาเหรอไม่ไม่ซื้อเข็มหรือซื้อดอบลินซื้อปืนเนี่ย
Oh no.
<laughs> ชีวิตนี้ไม่กะจะทำอะไรแล้วใช่ไหมนอกจากยิงปืนใส่ฮันเนี่ยฮะไอเด็กโดนช่วยแล้วน่าจะฉี่แหละฉี่ไม่ก็คาร์บอยอะว่าแต่คาร์บอยมันยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วน่ะสงสัยเพื่อนต้องกลับไปเฝ้าตัวของตัวเองแน่เลยเลยไล่ไม่สุดลูก้าหนูไม่มีเครื่องปั่นที่ดีกว่านี้เหรอลูกเอาเอาเอาช็อตอะไรลูกยังไม่ได้ดึงหอกเลยโหแล้วก็ฮิวกันตรงนี้เลยนะไม่ต้องเป็นคนเปิดเผยขนาดนั้นก็ได้ไหมไปซ่อนกันบ้างก็ได้เหมือนกลัวว่าเราจะหาไม่เจอเป็นห่วงกันเกินไปแบบนี้เราก็เขินหมดสิไปไปเด็กไป
Hello there.
sit on the chair ชินจั่ว ชินจั่วโอ้ยแล้วไข่มันเล่นหุ่นนะเอาหุ่นมาไว้ตรงนี้ทำไมใครเป็นคนทำแล้วทำทำไมเห็นออร่าน้องนาอิฟนะคะน้องกำลังจะมาล้อมน้ำก่อนตรงนู้นดูวุ่นวายนะเกิดอะไรขึ้นทำไมเซอร์มันดูเยอะแยะไปหมดฝั่งนู้นเซอร์ตานี้นอกจากน้องลูก้าแล้วก็แมตตี้แล้วยังมีใครสนใจจะปั่นเครื่องอีกไหมครับทำไมดูรักกันจังเลยผมสงสัยมันอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อแต่เกมนี้มันปั่นเพื่อออกนะครับเฮ้ยเสียดายอะน้องนาอีฟยังติด
Nobody's gonna know.
cooldown น้ำอยู่เลยไม่โดนน้ำห้าสิบหรือเมื่อกี้ชนไม่โดนไม่รู้ดูไม่ทันแต่ไงนะคะรอบนี้ไอเด็กก็บินละเท่านี้เราก็ได้แล้วหนึ่งคนกับเครื่องอีกสี่เครื่องเฮ้ยใครอ่ะฉีเหรอเออให้เพื่อนไล่ไปก็แล้วกันเปลตัวอื่นดีกว่านู่นคนนั้นคนนั้นแอบกินแซบกันอยู่เหรอแอบกินแซบอยู่กับใครไม่ให้แอบแซบขอเราแซบด้วยคน บิงเหมือนคนใช้บิงไม่เป็น <laughs> เอ้าเพื่อนเพื่อนไล่ใครอยู่อะสรุปได้ไล่ฉี่ป่ะน่ะอืมคนนั้นเราฝากนายแล้วกันเออเราเอาคาร์บอยแล้วกันนะ <laughs> ถึงเราจะไม่รู้ว่านายไล่ใครอยู่ก็เถอะเอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันเพื่อน ตรงนี้ดึงไปเลยแล้วกันอีกแผนหนึ่งตีง่ายกว่า อ้าวอ้าวอ้าวก็ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้เขาเดินมาให้ตีเองเลย พี่จะกลัวน้ำหนูอะไรขนาดนั้น มันก็แค่น้ำธรรมดาเลย <laughs> เชิญนั่งค่ะ ได้เวลาไปช้อปปิ้ง อมเงินเป็นหมื่นมาตั้งนานแล้วคันมืออยากจะใช้จริงๆ และแล้วน้องเกรซของผมก็จะได้ full buff สักที เอาน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเหลืองแล้วก็อ่อมน้ำบลูฮาวายแล้วกัน เดี๋ยวน้ำปลาร้ากับยาแดงเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลัง เหลือเครื่องสามเครื่องขออนุญาตพักมองเครื่องเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้โอ้โห ไม่คิดว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้ แต่ตรงนี้มันไม่มีคนปั่นปะ ใช่ ลูก้าปั่นอยู่ในโรงงาน <laughs> แถมแมตตี้ที่วิ่งผ่านประตูเมื่อกี้ไปด้วยอีกหนึ่งคน ก็ยังไม่หยุดปั่นเครื่องนี้อีกนะ เป็นอะไรอ่ะ ชาติที่แล้วเคยแต่งงานกันมาก่อนเนาะ เครื่องอื่นมันไม่ได้เลยใช่ไหมลูก้าฮะ โอ้โห ปืนยังยังนะยังจะกลับมาปั่นต่ออีกห่วงเครื่องหิวเครื่องมาก โอ้ยมันเอาจนเสร็จไม่มีความเกรงกลัวไอเด็กนี่ ไอ้ลูก้าไอเด็กดื้อรู้ไหมว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร นี่จะเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วลูกที่หนูได้แตะมัน มีคนไปช่วยคาวบอยละ ถ้าเป็นเราเราจะไปแอบแซบตรงที่เดียวกับนายอิฟก่อนหน้านี้ ไม่ก็เดินไปต้นคริสต์มาสอะสักอย่างหนึ่งอ่ะนี่ไงเจอละอยู่กับครูออซะด้วย อืมเราปักหอกไกลไป ซึ่งก็สมควรแล้วที่จะโดนดึงโอ้โหบูฮาวายนี่อย่างดีเลย พังไม้ไวจัดอ่ะ อ้าวก็นึกว่าจะเข้มเฮ้ยที่ตอนแรกดึงโดนนั่นก็เพราะว่าฟลุกสินะ <laughs> เป้านิ่งขนาดนี้ยังไม่โดนเลยล้อเหมือนตัวเองแม่นกว่าเขา <laughs> สวัสดีจ้าครูออเดินเหยียบกับดักเพื่อนเราเหรอ เพื่อนเราอาจจะไม่ว่างแต่เรากำลังว่างอยู่นะตอนนี้ โอ้โห ว้าวแปลกจังปกติคิดบล็อกชนมันวิเศษจะตายไป <laughs> ถามจริง <laughs> หล่อนเอาสิ่งนี้มาทำไม <laughs> หล่อนคงไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมเปิดกล่องใช่ไหมบอกฉันทีว่าหล่อนเปิดกล่องมา ถ้าหล่อนซื้อมานี่ต้องสิ้นคิดขนาดไหนเนี่ยหนังเอาเงินไปซื้อปืนหมดแล้ว คืออะไรอ่ะคือกดไปวิ่งไป คิดว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอสาว ลูก้าโดนแมตตี้ช่วยนะคะ เมื่อกี้มีไทย ถ้าเป็นเราเราจะไปคิวข้างบนนะอ๋อแต่หูหายนะคะ แสดงว่าเขาน่าจะวิ่งไปไกลกว่านั้น อืม <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เราไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่เห็นรอยเท้า ไม่เห็นรอยเลือด ไม่เห็นน้องนางยิบที่กำลังหมอบอยู่ข้างเครื่อง ไม่ไม่เห็นสักอย่างเลย เนียนมาก โอ้เล่นเกมตอนเช้าของช่วงวันปิดเทอมนี่มันบันเทิงจริงๆเว้ย เจอแต่เซอร์อะไรก็ไม่รู้ กลับมาละครูออมีใครจะมาช่วยหล่อนไหมไหลจะท่วมหัวคงไม่มีแล้วแหละ มีคนทำเครื่องแตกกับแมตตี้ แมตตี้กินดอฟลินเอาแมตตี้ก่อนดีกว่า ซื้อดอฟลินไปกี่ขวดแล้วเนี่ยคนนี้ แล้วหนังบาจี้ไปฮิวให้ลูก้าปะหนาลูก้ามันหายเจ็บเสี้ยวนึงน่ะ จะว่าไปแมตตี้เป็นตัวละครที่เข้ามาตอนที่เราไม่ได้เล่นนะคะ เราไม่รู้ว่าต้องรับมือกับนางยังไงอะเรารู้แค่ว่าต้องตีก่อนที่นางจะกดหุ่น แต่หลังจากที่นางกดหุ่นต้องตีกี่ฮิตถึงจะโดน damage เอ้ยเมื่อกี้หุ่นหมดตีทันดอฟลินซะด้วย แต่ที่ไม่ดีก็คือเหมือนจะปักหอกว่า ปืนอีกแล้วสามกระบอกหรือสี่ปักหอกว่าวอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากอ้อมแฮะ แต่ถ้าเขาจูเกรซเป็นเนี่ยเขาจะวิ่งออกทางซ้ายนะ ซึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มองหลังเลย ขอบคุณค่ะ แถมมีการเดินกลับเข้าไปในวงน้ำหอกให้ด้วยนะ ใจดีสุดๆ ขอบคุณที่ใจดีกับน้องเกรซของผมขนาดนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะรู้สึกว่าตัวเองเล่นแย่มากก็ตาม สวัสดีจ้าเพื่อน นายต้องการความช่วยเหลือไหม เราเห็นว่านายกำลังไลฟ์เซอร์อยู่ เราว่างๆนะตอนนี้ โอ้โอเค <laughs> เอาแวะไปหาเพื่อนแป๊บเดียวลูก้ามันช่วยแมตตี้ออกมาแล้ว หายไปไหนกันวะครั้งนี้แหละ ผมว่าอยู่ข้างบน ผมว่าอยู่ข้างบนแน่นอน เชื่อปะ ไม่เชื่อ <laughs> ไม่มี เขาไม่อยู่ เขาแอบหนีตามกันไปที่ไหนกัน อุ๊ย โอ้โห แล้วทำไมตอนเข้ามาผมไม่สังเกตเห็นนะ พื้นฟ้าขนาดนี้ นอกจากจะเล่นน้องเกรซไม่เป็นแล้วยังตาเซอร์ด้วย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วลูก้านะเป็นอะไรกับเครื่องแถบนี้มากไหมเนี่ย มีเครื่องอีกตั้งหลายเครื่อง นางเอาแต่เครื่องโซนโรงงาน เอาพี่กวางพี่ พี่ไม่เฝ้าฉีจะดีเหรอ เดี๋ยวมันก็เหมือนตอนที่หนูแวะไปหาพี่หรอกหนูทำเชิดหุ่นหายเนี่ย โอ้ยเกินระยะหอกฉันก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงปักหอกไปทางนั้น นั่นไงมันไปช่วยฉีแล้ว เอาคนนี้ไปเหอะเดี๋ยวไปดูฉีให้ อืมเราเดินวนน้ำมารอบนึงแต่น้ำเชิดหุ่นขึ้นคนเดียว อยู่ไหนวะอ๋อ <laughs> เมื่อกี้เดินผ่านมารอบนึงแล้วนี่เอง อาจจะตัดไปตัดมาหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเราหาเซอร์ค่อนข้างนานเลย อะไรมันจะตาเซอร์ขนาดนั้น ต่อไปหาสีต่อ เขาจะกล้ามาช่วยเพื่อนไหมอ่ะเลือดขนาดนั้น หมายถึงเลือดแค่นั้น นี่ไงเจอแล้วรอยเท้า หาตั้งนาน มาอยู่นี่นี่เอง อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นั่น <laughs> ยังมีไม้เลยอยู่หรือเปล่า มีฟาดได้นะ ฟาดเลย เอาเลย ฟาดกันสักที ทีนี้เพื่อนไม่ได้เฝ้าลูก้าใช่ไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวเรายืนสวยๆรอเพื่อนไปหาลูก้านะคะ ไหวไหมนะเพื่อนลูก้ามันจะฮิวเสร็จแล้วน่ะ โอ้โอเค ฉี่ลุกไหมลุกละ ลุกแล้วไฟวิวเลยหล่อนคิดว่าฉัน reflex ไวขนาดนั้นเลยเหรอ เย้แล้วก็ยอมแพ้ไปตามระเบียบนะคะชัยชนะของน้องเกรซที่ไม่ได้ลงสนามมาเป็นเดือนๆ
แหมก็เพราะใครล่ะคะ